นี่กำลังเปลี่ยนน้ำมันเฟืองท้ายนะครับ โอ้เต็มแล้วนะครับ FC นี่ จากช่างผู้เชี่ยวชาญนะครับ อ๋อ ที่ร้าน โชคดีเซอร์วิส กี้น้ำมันมันดำปีไหมเมื่อกี้ดำมาก อ๋อน้ำมันเกียร์มันดำเนาะ <laughs> นานๆจะเปลี่ยนจริง อย่างยังเอาอยู่เลย ของครูนี่ไม่ค่อยเป็นแล้ว นี่ครับบรรยากาศ นี่สามารถมาใช้บริการได้นะโชคดี ออโต้เซอร์วิสนะครับตามเบอร์โทรนี้เลยนะครับนี่ทั้งตั้งศูนย์ถ่วงล้อระบบช่วงล่างระบบเกียร์เบรกคลัตช์เครื่องยนต์ถังน้ำมันเครื่องของเหลว ต่างๆในรถยนต์นะครับ FC ราคาเป็นเองนะจบได้ส่วนมากจะเป็นช่างผู้เชี่ยวชาญจากศูนย์นะครับมาอยู่ที่นี่นะก็ถือว่าประทับใจนะสามารถเป็นโกดังเราสามารถที่จะใช้บริการได้หลายคันในเวลาเดียวกันมีโฟล์คลิฟต์1 2 3 4 5นะครับตรงนี้เป็นที่ถ่วงตั้งศูนย์ถ่วงล้อนะ